ปลาดุกปลาเข็งไงปื๊ดปลาเข็งแม่นี่ไหม ปื๊ดปลาเข็งไงพี่น้อง ปลาดุกพร้อม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อกันนี่แหละครับ พ่อจะตัววิถีบ้านดอนครับ ครับเมื่อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิป หาอยู่หากินให้เก่าเลยพี่น้อง ถึงว่ากลางมองครับ เมื่อนี้มาผู้เดียวเลยพี่น้อง ชายเดียวเลย ทีมงานมีแต่คนอย่างยากครับ พันเตากัน ยากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำของเพิ่นอยู่ พันหมูกัน ยากเขาเพื่อนแหละครับพี่น้อง พันเจงกัน ธุระหลายอยู่ครับ การเลี้ยวธุระพุ่นละครับมันต่างคนต่างอย่างนะครับ ตอนนี้กับพ่อใหญ่ตัวกัน ลุยผู้เดียวไปซะก่อน ต่างคนต่างมีหน้าที่ พุ่นละครับเลี้ยวธุระกันดิ ร่วมตัวกัน ครบทีมคือเอาละครับ วิถีบ้านดอนหากินเป็นทีมพี่น้อง ต่างคนต่างยาก เดี๋ยวกัน แรงพุ่นละครับ เป็นทีมมือเก่าละ คุณครับน้อง เบิ้งน้องครับผม กลางมองน้ำ ครับพี่น้อง กลางน้ำฟังนี่แหละครับ กลางเลาะๆปลาถุ่ม นี่ครับพี่น้อง กลางน้ำฟังไปนี่แหละครับเนี่ย ลุย ไปครับพี่น้อง กลางแล้วเหรอครับ กลางน้ำฟังเลาะปลาทูไปละ พูนกลางมาทูนครับ พูนละ กลางมาน้ำฟังน้ำฟังมานี่ ไป อื่นเสาพอกัน แจ้งแล้วครับ พามายามมองครับ จะเสาเลย ครับพี่น้อง ปลาดุกปลาเข็งไงปื๊ดปลาเข็งแม่นี่ไหม ปื๊ดปลาเข็งไงพี่น้อง ปลาดุกพร้อม สี่เส้นหาครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับพี่น้อง กู้แล้วเหรอครับ นี่ครับปลาหมานอยู่ดิ ปลาดุกปักหลายตัว ทั้งตายทั้งเป็น นี่ครับมอง สี่เส้นหา สร้างหน่อยๆหนักอ้วนหย่อนแล้วเว้ย ปลาดุกทั้งตายทั้งปลาตาย ปลาเข็งก็มีเดี๋ยวปลาสูตรตัวนึง หมานอยู่ครับ นะเดี๋ยวไปเทใส่ซ้ำ เข้าบ้านก่อน นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาดุกสิบตัวพอดีครับ ปวดพร้อมเลยอยู่ในน้ำ โอ้แจ๋วหมานอยู่ครับซึ่งตายซึ่งบ่ปลาสูตรตัวหนึ่ง ปลาดุกสี่เส้นหาครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับ คลิปหน้าจังพอกันไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ใบมะกรูดให้น้ำในด้วยพี่น้อง ช่องวิถีบ้านดอนครับ จะได้กินอยู่ครับ คลิปหน้าจังพอกันไหม สวัสดีครับ ได้อมคือเก่า ไปเข้าบ้าน